หลวงพี่หลวงพี่จะพาไปดูการตั้งฐานธาตุชั้นที่สองนะ ว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่ ถ้าไม่ประสบความสำเร็จก็คือต้องลงโทษ เพราะว่ามันง่ายง่ายมากๆนะ อือฮึ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยเนาะ
อืมนี่มาส่วนเอาไปลูกอืม
เอา
ส่วนเอาทางผิดทางนั้นมันปล่อยแล้ว
ตรงไหนคือบอกนั้นส่วนทั้งนี้ท่านบอกส่วนทั้งพูด
บ่แม่นแม่ว่า
เออ โอเคโอเคโอเค
อ่านฟังบ่เข้าใจแม่แม่ว่าส่วนทางนั้นมาใส่ทางนี้
บอกแม่ออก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 
ส่วนใส่ทางนี้ก่อนบ่แม่นแม่ว่าส่วนใส่ทางนี้เห็นบ่แม่โกยหินขึ้นมาไว้นี่ล่ะมันฟังศัพท์กันบ่รู้เรื่องมันก็เลยผิดพลาดแม่อันแนวอันผู้หนึงก็อยู่อันชัยภูมิผู้หนึงก็อยู่กสิณผู้หนึงก็ยอดากเด้งนครพนม มันเลยไปสามสไตล์บาทที่สามซ่า
มันต้องแยกทางกันมันบ่นี่
เออ หืม
ต้องแยกทางกันใช่ไหม
บ่แล้วย่างแม่มันมาจุ่มกันอยวนทางสามแยกคือเก่า
มันคนละทางเนาะนายต้องแยกทางกัน
สามแยกทางสามแยกคือเก่า
เออ ฮะ
ผู้ผู้ดึงอยู่ไสกะผู้ดึงอยู่อัน
ผู้หนึ่งอยู่ในเฮียน
บ่ผู้ดึงอยู่ร้อยเอ็ด
<laughs>
มีสี่สถาบันอยู่นี่
เอานี่เราเอาอันนี้ไว้นี่ก้อนหินกับเกลือยไปทางพูดอีกจะบัดนี้
ผู้ใด ผู้
เออส่วนมาทางนี้
เอ้ยเฮ็ดหลายรอบมาได้
ส่วนมาทางนี้พ่อละแม่ก็สิเลื่อยขี้หิน
หลายรอบมาได้
เอามันว่ากูบ่เฮ็ดหลายรอบกูก็สิเฮ็ดให้มันเฮ็ดตัว เจ้าบ่เฮ็ดหยังมื้อนี่เจ้าต้องกันเฮ็ดแต่ขี้หินอยู่ในท่อกลับไปกลับมาบัดว่า
เออเออ
ก็สิเฮ็ดให้มันเบิ่งลบไปลบมาอยู่นี่ล่ะมึงเสียวจักลบบาทนี่กูถามตัวบาทนี่ ถัดว่า พอใดลบก็บ่พอเท่าใดลบก็บ่พอก็หอนบักตุกกูก็
ขนออกขนออกซะก้อนนั่นง่ายคอนั่นไม่อีกก้อนนั่น
อือฮึ
มึงมันย้าย ตกเพลงร้อนอยู่นี่มึงตายบ่
<laughs> มีภาพบันทึกพร้อมแม่นบ่นี่
อืมมีพระมาสวดพร้อมได้บาทนี่ มึงสิเอาซ้ำไดบาทนี่มึงสิเอาตอไปมองไดถาดมึงบอกมา
<laughs> <laughs>
อืม
ว่างหลายอยู่แม่นบ่
อีเฒ่าหลุดโตแล้วก็สิมา
<laughs>
ขนเข้าเลยให้ขนออกอีกบาทนี่
<laughs>
เอ๊ะ เหลือหยังบาท
<chuckles>
เหลือศูนย์ ศูนย์หยังบาทศูนย์ห้า
ศูนย์สี่ บ่บ่สนกับตาสะเทือนเลยแม่นบ่บัดทีนี้
แม่มันสิสะเทือนมันสิตายก็ตาย
ฮอด ฮอดฮอดตาโดนก็ฮอดตาโดนออกก็บ่งึดแม่นบ่นี่
อืม ตายก็ตายโลดข้านอยู่
<laughs>
ลูกก็เฮ็ดหลบไปหลบมาอยู่คนเดียวก็บ่ได้
<chuckles> เอ้าก็ให้ศูนย์แล้วนั่นเด้ ก็เป็นหยังศูนย์ <laughs> เออก็ซื้อไปเป็นศูนย์ศูนย์ว่าศูนย์เก้า
เนี่ย
<laughs> กลับไปกลับมา
มาให้ยากหูกว่านั้น
เอาให้ขี่ดินไปคุณเอา
เออ
บ่เอา
เบิดแล้วก็หินน่ะ สิไปเอามาใหม่แล้วบัดนี้
บ่เด้ก็สิเอาเก็บขึ้นมาพี่สักตัวบาทนี่
ยกก็ขึ้นไปยกขึ้นมานะ ไม่ไม่ต้องทำหลายๆอย่างไง
มึงว่าให้เฮ็ด จังแต่อยู่นี่เบิดมื้อ
<laughs>
ก็สิบาทนี่
ไว้ข้างนอกมันดีแล้ว
สิเก็บขี้หินตัวบาทที่นั่น
เฮ็ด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 ตามคำเรียกร้องอะเนาะ
อืมสิเอากับกูจังใดอีก
<laughs> เฮ็ดตามคำเรียกร้องอย่างนี้ <laughs> กูบ่ได้คิดเองนี่นี่ว่าติ
สั่งใส่ กูบ่ได้อยู่เด้อนี่
<laughs> สั่งสั่งได้ค่าก็ปปานก๋วยเตี๋ยวแม่นบ่นี่
อืม
ใส่กับรดน้ำมันแก็บ
<laughs>
พักพักพักคนลุกไปลุกมาอยู่นั่น
เรื่องดีอะ
<laughs>
เรื่องดี
ปากอยู่กับปากใส่หูปากแค่แสงพอดีแล้วเรียกซะ
เด้อแขวซักกว่าหัก
อืม
มาเทศตอนนี้ก็มาตายได้เลยเทศก่อนเลย
<laughs>
ยังบอกคนดินใส่ให้มันพอจังเท ก็บ่เสีย
เอามอมแล้วก็มาขนไว้เนาะโอมาที่ไว้เนาะ
เอาโทษมัม <laughs> น้องลง
<laughs>
ขัดมอมบ่
นี่ก็คือฝ่ามือนี่คำเว้าเพิ่นนี่
ขัดมอมบ่มามันก็บ่ได้เท่เด้
อืม
<laughs>
ผู้ใดสิมายกให้
คำ คำว่าอันเอียนกับผัดบ่แม่นคำว่าใส่สเก็ตก็บ่แม่นขี่จรวด
เออ
ไวกว่าอีก
<laughs>
ภาษาหยังจรวดระเบิดปรมาณู
<laughs>
เออบาดนี้ก็มาใส่หลุมนี่ลูก
บัดบัดนี้
จักตัว
บัด
เออใส่ใส่หลุมนี่แล้วบาดนี้แม่ก็สิ
บัดนี้
ไอ้
สะ
แม่
ขน
นั้น
ก็สะ
ตัวนั้นลบ
มาใส่
เออลบ
มาตัวบัดนี้
เออแม่
มาอีกเออ
จ้าบาดนี้สะนั้นลงมาแล้วก็
แม่ก็สิสะหลบมาอีกว่าที่นี่
เอามวนดี
ชวนไปหันอีกลูก
เออ
อืม
เท่มวนดีมวนดี
มวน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 
มวนดี
มวนมวนมวน
หือ หือ
มวนดีมวนดี
คัก
ว่าผมผมหยองกลายกลายเป็นกลายกลายเป็นผมฟูเหรอแม่ หยอง
ผมน้องก็จะเป็นผมคือ
เสียเนาะ
เออเอาลงกับไก่หันลูก
คือก็สิจึ้งคิดโอ้แม่นความมันนี่เนาะโอ้กูออกมาผิดแต่คำสิเว้า
บ่
ย่านย่านนั่นเจ้าของผิด คันสิว่านั่นครับบ่ยอมรับผิดเนาะ แม่นความมันนี่คิดไปคิดมาแล้วก็ได้เนาะก็สิว่า
เมียสิตายมันสิไปพร้อมมันอยู่บ่ มันบอกลบหน้าลบหลังมันบ่เป็นบ่เมื่อยเด้นี่ ไม่ย่อยตุด
บอกลบหน้าลบหลังอีหยังข่อยบอกเจ้าพาออกมาใส่ เจ้าเพิ่นเอามาใส่อีหยัง
ตุดท่อเป็ดนี่ไม่ย่อยมูจักหรอบ่
อีหอยสิมาออกยามนี่
มันออกตากูดิ มันจะไปออกกูเดินไหน
<laughs>
คนเมื่อยมันสิคือหมาเมื่อยมื้อใด
เขียนก่อน
ไปงานใดแม่บ่เฮ็ดนำมีบ่ ผมว่ากูศูนย์นี่
โอ้ยทำงานไหนเจ้าบ่เฮ็ดนำแล้วบ่มีฮอดอุปสรรค
มันไม่ครบองค์ประชุมนะลูก ถ้าไม่มีแม่ทัพลูกจะทำไปได้ยังไง หรือไอ้หวัง ไอ้หวังตายแน่
เหมือนมุมเลยเดี๋ยวเขียนขึ้นมา
เว้าแล้วมันก็เว้าอีกเว้าแล้วก็มันก็เว้าอีก
อีบอยบัดปากข้าวป่านั่งมันก็หามาให้แม่กิน
อืม
ที่นี่เรื่องหอดสาก อากินเฮ้ยสิ
<laughs>
ใครสิว่าหมูบ่แห้งหือ ถ้ามันสิเฮ็ดคนนี่
แม่ใส่ยางมาน้ำแล้วอยู่ของคอกหมู
อันแนวตัวสายอย่างมีอยู่ด้วยลูกอันเป็นอันแหลมๆไหม
เป็นเป็นเหมือนมะกอก
สอง เสียบสองข้างตอนไหม
เสียบไปนะมันบ่มีสายยางตรงอันนั้นบ่ได้มีอันแหลมๆจะเสียบได้เลยนั่งเอามาจอแต่ละ
บ่
มัน
ที่มันบ่ถึงนี่แหม
งวด อ๋องวด
เถิง
งวดก่อนก็ก็ต่อได้อยู่แม่
นั่งเอาสายอันโตแล้วก็
เพราะว่าเพราะว่าสายยางเป็นสายยางอ่อนไง สายยางอ่อนที่
เอาสายยางอ่อนที่
โอ้
ซื้อมา
เอามาก็บ่ได้ต่อแหลมๆเทียได้ล่ะ
อืม เอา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 สูบเข้าเลย
เออ ถูกกันเอา
ที่น้องเอามาต่อเนี่ยบ่ได้เอาใส่สายสายยางแหลมเทีย
ครับ งวด งวดงวดงวดก่อนที่ที่ที่ฉีดน้ำไงงวดก่อนที่ฉีดน้ำ เฮ็ดโลดแม่เฒ่าก็แม่เขาก็เฮ็ดดอก
โอ้เฮ็ดอยู่แล้วถ้าแม่บ่เฮ็ดมันสิไผสิเฮ็ด
เฒ่าเฒ่าก็แม่เขาก็เฮ็ดดอก
นี่แหละเขาเรียกว่าสตรีเหล็ก
<laughs> เอ้า
ไม่เคยยอมใคร
เอ้าเหล็กกับเขากี่สนิมเป็นนี่แม่
เขาก็สร้างแม่มันแหละ อืมอยากเข้าก็เข้าไปติ
<laughs>
ก็สนิมออกก็ตอกคือเก่าน่ะ
เอาใส่เกือบเต็มบ่
อืมแต่สิได้เอาดินทรายเอาหยังมาลาดเอาลูก
เอาดินทรายมาใส่แล้วก็ยังค่อยนี่
เอาเอาถมลงนี่จะเอาไปถมหินที่ได้เก็บหินใหญ่มาทางนี้อยู่ เอาขี้ดินใส่
จะได้ง่ายมาแล้วนี่
ขี้ดินใส่ให้มันพอก่อนมัน บ่พอ นี่แม่กำลังอันนั้นเพื่อมันสุดลงอีกมันสินั่นเอาขี้ดินมาใส่ บ่ทันเอาน้ำใส่มันยังสิยุบลงอีกอยู่เด้นี่ ก็คิดว่า
ต้องต้อง
ลูกเราใส่อีกตักใส่อีกเหรอ
มันแน่นเด้ ยังว่า
ต้องต้องใส่ขี้ดินให้มันพูนๆเผื่อมันยุบ
เราเอาน้ำมาใส่มันก็ทรุดลงไปอีก
แล้วค่อยเอาดินทรายมามาใส่หน้า
คุณพ่อบอกคุณพ่อเอาสายยางขึ้นมาก่อนนะ
ตื่นแล้วบ่พอข่อย
ตื่นแล้วนั่งกินข้าวอยู่
ตื่นแล้ว ตื่นแล้วจะ ของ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 น้องพิษก็ว่าจะมากับน้องพล
ไอพี่ไปเอาสายยางให้แน่ โอ้โอ้โบเป็นยังเดี๋ยวหน้าขี่มอไซค์ไปเองก็ได้หรอก
ผสม เป็นรูปเป็นร่างได้
หน่อยเลยลูก ฮะ เออกองไว้กองไว้ลูก ขอแต่ให้จุดีไม่แห้งบ่เก็บบ่ปวดบ่ว่า
เวลาสิไปเป็นพระเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ อยู่อั่นสารคาม ไปฟ้อนเต้ยไหม เต้ยสะเดิด
โอ้ยห้าขวานมันสิบ่แรงแล้วบ่
เต้ยสะเดิดไหม เต้นเหยาะๆ
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่จอมวางสิเด้
<laughs>
ค่อยพรยามแบบคนตาย
<laughs>
ก็แต่หัวตายโลดนั่นโอ้ย คนตายโลดฉันโอ้ย กูเครียดอะไรพวกนั้นกูที่พรเบนไม่ได้มันตายแล้ว
<laughs>
ไม่ผิดเลย
เออเนี่ยจะเก็บหินขึ้นมา
เอาครึ่งเดียวลูกเอาครึ่งเดียว
ถ้ากูเครียดกูที่พรแม่มันอ้อมบ้านเนี่ยมัน โอ้ย คือว่าเป็นว่าพรละตายคนตายนี่ กูที่พรแม่กูเมื่อวะ พระอังสิได้เงินหลาย
<laughs>
รับซ่องสะดานวันไหวแล้วรับแล้วก็ต้องมาปั่นกันเพราะค่าพร
<laughs>
ที่พรไหนพระผู้เดียวบ่เอาเด้อ
<laughs>
นี่ก็จะนั่นแล้วลูก เดี๋ยวจะเก็บไอ้นี่ใส่ เอาลงตรงกลางลูกอืมเมื่อจะไปโดนขี้หินก่อนนี่ เดี๋ยวจะพักกันลูกบัด อืม ช่วยกัน หลายอันคนละนิดคนละหน่อย มันก็เต็มอย่างนี้แหละช่วยกัน แม่เฮ็ดผู้เดียวก็ ตายอีกยากอีกเท่าไหร่บ้านี่ บัดนี้ก็เก็บคืน ตรงนี้จะมันจับปูน คือเอา เอาพวกนี้มาจับปูน ให้มันเหนียวแน่นไม่ให้มัน แตก เหยียบน้ำไทยแบบลูกสุดเดือดเนี่ย
<laughs> บ่แม่นหมอลำเต้ยสะเดิดเด้อ
เออเออเออ อีแหล่สดตายมานั่งดงยอแล้วก็ไปเฮ็ดงะงะออก
<laughs>
ว้าย อัน อันส้มมันผู้ชายกับไปซองเนาะ หันเบิ่งสูงดังกันอยู่ซื้อหีมัน
<laughs>
ให้เบิ่งหีเนี่ยเด้อเอาเบิ่งเถอะแม่ภาษาหี
<laughs>
ให้สิแพงเบิ่งเถอะแม่ติ
<laughs>
หลายร้อยเสียร้อยสั่นว่า บาทนี้บาทนึงก็ได้เงินร้อยขึ้นไป บายไหม โอ้ยจะบายถอยสาวมาลำไม่ได้อาบน้ำมันเหม็นหรอวะ
<laughs>
ว้ายบ่ทันมันจักอ่าน
<laughs>
เก่งหลายมันนั่น โอ้เงินก้อนบัด มันเป็นอันหมอลำขอเขาคือ เขาก็เห็นแบบไฟบ้งสะท้อนละ เป็นหมอลำขอเขาก่อนค่อยดังไหม
ครับ
เขาเห็นลำมวนเขาก็เลยจ้างมาลำลำขอเขาบ้านนั่นบ้านนี่ไปบ้านนี่มันอีหยังเกาะเขาอื่นอีหยังเกาะ แมวห้อง กากล้องอีหยังไหม
ครับ
เขาก็เห็นแม่นบ่ล่ะ
แม่น
มันมีแวว เขาก็เอา ไปเข้าค่ายเขาตัว
แม่ว่า เศร้าศูนย์แล้วบ่
ศูนย์ หอดเก้าล่ะ
<laughs>
เอ้า ล่อบ่เอามาเฮ็ดจังไดล่ะไปเอาปูนมาแนวใดนี่น้อง แบกมาก็ได้วะ
แบกมาก็ได้แหม
เออไปแบกมาเลยพร้อมแล้ว
น้องพีท น้องน้องพีทเก่งเหรอ
ยายร้านแม่นี่ไปใส่เบิด
<laughs>
มันก็มีขวดเดียวหนวะ
ฮะ
มีขวดเดียวซุ่มหนึ่งกับ
บ่มีขวดเดียวดอกจ้ะ
ซุ่มหนึ่งกับเบิดแล้ว
บ่เบิดจ้ะ
ที่ใส่แหละแม่บ่เห็นจ้ะนะ
บ่เห็นแล้วแม่เฮ็ดทิม
เฮ็ดถิ่มสาย
ก็สิเฮ็ดทิมตัวนั้นค่อยเห็น
เออ
มา
คนบ่ยอมรับผิด
บ่ยอมแล้วนี่ มาบ่ใจบ่เห็นบ่เห็นแล้วเอาถิ่มไว้ทั่วที่ค่ะเนาะบ่ไปเห็นกับบ่เห็น
เขาว่าเปรียบเทียบว่าไปน้ำคุ้นๆกับผัดบ่แม่นน้ำใสก็ไปเป็นอยู่
มา เอาจักหน่อยไม่ได้หยอดเลย หยอดหยอดมันเบิดนี่สองขวด อีกขวดนึงในตู้เย็นบ่ทันได้เปิด
ว่าเปรียบเทียบใส่สุภาษิตเขาว่าไปน้ำคุ้นๆ
นี่
ภารกิจนี้ยังไม่ผ่าน ยังไม่ผ่านคือก็ต้องถูกลงโทษ ถูกลงโทษ เพราะว่ามันเป็นงานที่ง่ายๆ สบายๆ แต่ว่าทำไม่ผ่านก็ต้องลงโทษนะ